สวัสดีครับทุกคน tawanseo นะครับ ครั้งที่แล้วผมพูดเรื่องเกี่ยวกับว่าสำหรับคนต่างชาติมาประเทศไทยช็อกเรื่องอะไรบ้างนะครับ ถ้ามีใครยังไม่ได้ดูคลิปนะครับ ก็กดตามบนได้เลยนะครับ วันนี้ผมจะพูดเรื่องเกี่ยวกับว่าสำหรับผมเนี่ยคืออยู่มาไทยตั้งแปดปีแล้วนะครับ แต่ผมเห็นแล้วหรืออะไรแบบประสบการณ์ หรือเห็นบ่อยในเขานะครับ ประเทศไทยนะครับ มีอะไรอันตรายบ้างนะครับ ที่จริงแล้วผมก็ต้องระวังนะครับ ที่จริงแล้วผมชอบประเทศไทยมาก แต่อันนี้อาจจะไม่ได้เกิดจากคนไทยหรือวัฒนธรรมนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมมากกว่าครับ ก็คือว่าผมไม่ได้ดูถูกประเทศไทยนะครับ แต่ทีนี้ผมรู้สึกห่วงด้วย แล้วก็แบบผมเห็นคลิปบ่อยด้วยว่าเรื่องอุบัติเหตุนะครับ เรื่องอุบัติเหตุ ประเทศไทยนะครับ ขี่มอไซค์บ่อยมากนะครับ ก็ทุกบ้านอ่ะ มีมอไซค์อย่างน้อยเล็กหรือว่ามอคันใหญ่ก็แล้วแต่เจอทุกที่นะครับ มีทุกคนอ่ะ บ้านทุกที่อ่ะมีมอไซค์อยู่แล้ว ซึ่งขี่มอไซค์มันก็สบายสะดวก แต่ว่าเรื่องอุบัติเหตุเนี่ยคือส่วนมากอ่ะ มอไซค์เยอะ เยอะมาก แต่แบบอาจจะแบบล้มเฉยๆหรือว่าแบบหนักๆนะครับ ผมรู้สึกว่ามอไซค์อันตรายมาก เพราะว่าผมเห็นแล้วว่าหลายๆคนนะครับ ไม่ใส่หมวกกันน็อก คือบางคนก็ใส่แต่ส่วนมากนะครับ ก็ไปเซเว่นใกล้ๆอย่างเงี้ยครับ ไม่ได้ใส่หมวกกันน็อก แล้วก็ใส่รองเท้าแตะอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเจออุบัติเหตุเนี่ยเรื่องหนักเลย อาจจะเราแค่ล้ม หรืออาจจะแบบกระแทกแรงๆ หรืออาจจะรถชน หรือว่ามาตัดหน้านะครับ อันตรายมาก แล้วผมช็อกก็คือว่าถ้าไปจนชนบทนะครับ ถ้าไปชนบทเด็กน้อยนะครับ เด็กน้อยเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยว ไปโรงเรียนนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยเสียวมากอะน้องเขายังขาไม่ถึง แต่เขาก็แบบซ้อนซ้อนกันมันสองคนสามคนอะไรเงี้ยครับ ดูแล้วแบบเสียวมาก แล้วก็มันห่วงจริงๆอะถ้าเกิดว่าอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยคือจะทำยังไง ผมคิดอีกอย่างก็คือว่าพ่อแม่เขาทำไมถึงปล่อยแบบนี้ครับ มันรู้สึกอันตรายเสียวด้วยครับ แล้วสิ่งแวดล้อมบนท้องถนนนะครับ ถนนเนี่ยคือผมบอกเลยว่าประเทศไทยกว้างแล้วก็โล่งผมชอบมาก แต่อีกอย่างหนึ่งถนนมันจะมีหลุมเยอะ ประสบการณ์แล้วว่าตกหลุมนะครับ ตกหลุมบ่อยแล้วก็ รถ รถยนต์นะครับยางแตกบ่อยมากระเบิดเลยแบบปึ้งเลยแล้วก็บางทีรถเสียด้วย นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าอันตรายผมเห็นอุบัติเหตุทุกวันนะครับออกข่าวทุกวัน โดนเหยียบ รถใหญ่ครับรถพ่วงชนท้ายอะไรเงี้ยครับหรือว่าตก บนสะพาน หรือว่าชนกันมอเตอร์ไซค์ชนกันหรือว่า บางคนอ่ะ มันย้อนกลับมาจาก อีกฝั่งหนึ่งนะครับเขาที่จริงแล้วต้องไปทางนี้แต่เขาย้อนมาแล้วก็ชนกันอะไรเงี้ยครับ มันรู้สึก อันตรายมากนะครับกลัวด้วย ข้อที่สองนะครับเอาข้อที่สองแล้วกันนะครับ ก็ เรื่องเกี่ยวกับเอาง่ายๆอ่ะปืน มีด แล้วก็พวกไม้ทุบนะครับ ที่ไทยเนี่ยที่จริงแล้วมีปืนได้สำหรับถูกกฎหมายนะครับ แต่เกาหลีไม่ได้เลย แต่ทีเนี้ยมีปัญหาก็คือมีบางคนอ่ะคือถูกกฎหมายมีปืนอยู่แล้ว แต่ ถ้า บ้านนอกหรือว่าสิ่งแวดล้อมไม่ดีอ่ะ เขามีปืน โดยที่ว่าเขา ไม่มีใบ ไม่มีใบอนุมัติ มีครับ มี ผมก็เลยรู้สึกอันตรายมากผมล่าสุดก็เห็นแล้วว่าโจรนะครับเขาเอาปืนเข้าไปห้างแล้วก็ควัก ท้องมาเลย แล้วก็ปืนปิ้ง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  ดีนะว่าเขาไม่ได้ยิงปืนคนนะครับแต่ ช่วงนี้อาจจะเศรษฐกิจไม่ดีหรือเปล่านะครับเจอบ่อยครับเจอคลิปบ่อย ไปเข้าห้างแล้วก็ควักทองมาเลยอะไรเงี้ยครับผมก็ตกใจว่าประเทศไทยสามารถจับได้ไม่กี่วันนะจับจริงๆนะครับกลัวเขาอาจจะมีเรื่องกันหรืออะไรเงี้ยครับ รุนแรง ไม่ใช่แค่ตบกันเองนะครับต่อยกัน ถ้ารู้สึกไม่โอเคกลับบ้านแล้วเอาปืนมายิงเลยหรือไม่ก็เอามีดแทงหรือว่าถ้าขี่มอเตอร์ไซค์ใต้เบอร์นะครับมีมีดมีพวกไม้อะไรเงี้ยครับวัยรุ่นนะแต่ เขาก็แบบเอามีดมาฟาดเลยอะไรเงี้ยครับน่ากลัวมากผมเคยเจอกรณีแบบอยู่ร้านร้านเหล้านะครับร้านเหล้านั่งแค่ ฟังเพลงแล้วก็ เอ่อนั่งชิวๆครับแต่หนึ่งคนนะครับ หนึ่งคนอ่ะเป็นคนไทยเขาวิ่งหนี ว้าอย่างเงี้ยแบบ แบบรีบแบบรีบจริงๆอ่ะ แล้ว อ่ามีคนมาไล่ ถือ มีดใหญ่ๆนะครับเรียกว่าดาบเหรอ เนี่ยฟาด วิ่งมาฟาดเลย แล้วเขาอาจจะมีเพื่อนมั้งเขาอีกคนหนึ่งเขาก็จะรอขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็จะไล่ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามแล้วก็ฟาดฟาดฟาดอ่ะ แต่คนนี้อ่ะ ดีแล้วว่าเขาไม่ได้เข้าร้านนะครับแต่อยู่ข้างในอ่ะคือหลายๆคนเขาตกใจกันหมดแล้วก็กรี๊ดเลยแล้วก็ทุกคนยืนแล้วก็ มันจะหลบหลบหนีกันนะผมไม่แน่ใจว่าพวกเขาอ่ะมีปืนด้วยหรือเปล่านะครับอันตรายมากผมตอนนั้นไม่รู้เรื่องจริงๆเอ๊ะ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 ผมไม่รู้เรื่องจริงๆแต่ทุกคนนะอย่าออกไปอย่าออกไป นะครับบอกว่า พวกเขาอาจจะโมโหขึ้นมาแล้วแบบอาจจะเขามีปืนนะ ยิงมั่วก็ได้หรือว่าฟาดมั่วก็ได้นี่คือ อันตรายมากนะครับผมตอนนี้รู้เรื่อง ไม่ออกไปเหมือนแบบนั้นนะครับกลัวข้อที่สามนะครับ ก็อาจจะสังคม ต่างชาตินะครับในประเทศไทยนะครับ ผมเคยเห็นแล้วว่าต่างชาติเขาทะเลาะกันหรือว่าต่างชาติหรือว่าต่างชาติกับคนไทยนะครับทะเลาะกัน แต่มันก็แบบ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ คือผมเคยเห็นคลิป คนเกาหลีเขาร้านที่พัทยาแต่น่าจะเป็นมาเฟียครับ มาเฟียเพื่อนน่าจะเขาเพื่อนกันเองหรืออะไรก็ไม่ไม่รู้เขา ตัวใหญ่แล้วก็รอยสักเต็มตัวเลยแล้วก็เขาต่อยกันต่อยกันแบบใหญ่เลยแบบเอา ขวดฟาดหน้า ต่อยแบบต่อยล้มอะไรแบบเนี้ยครับหนักเลยแบบต่อยกันหนักเลยหรือไม่ก็ผมก็เห็นบ่อยคือฝรั่งฝรั่ง ทะเลาะกันต่อยกันอย่างนี้ บนท้องถนนหรือไม่ก็ฝรั่งส่วนมาก ตัวใหญ่นะครับเขามีเรื่องกับคนไทยนะครับ เขาก็แบบต่อยต่อยกันแต่คนไทยเขาน่ากลัวมาก เหยียบเลย ไม่รู้ว่าฝรั่งเขาผิดอะไรไปนะแต่เขาแบบฟาดมาเลยแล้วหลายๆคนมันจะเหยียบเหยียบเหยียบเลยอาจจะฝรั่งเขาอาจจะผิดแต่น่ากลัวมากนะครับ ไม่มีเรื่องดีกว่าประเทศไทยผมเป็นคนดีนะครับทุกคนน่ากลัว สำหรับต่างชาตินะครับถ้า มีเรื่องกัน กับคนไทยเนี่ยเสียเปรียบมากละครับเสียเปรียบมาก ถ้ายังผมเป็น คนเกาหลีแต่พูดภาษาไทยได้ก็จะคุยกันได้หน่อยแต่ถ้า คุยไม่ได้ก็ไม่รู้เรื่องอาจจะคนไทยเขาชนะแน่ๆนะครับ ทำอะไรไม่ได้อะแล้วข้อที่สี่นะครับข้อที่สี่ผมน่ากลัวก็คือฤดูนะครับฤดู หมายถึงว่า ประเทศไทยมีสามฤดู ฤดูร้อนฤดูหนาวแล้วก็ฤดูหน้าฝนนะครับ ไม่ใช่ว่าร้อนร้อนมากร้อนชิบหายมันไม่ใช่นะครับสามฤดูแต่สามฤดูเนี่ยคือถ้าเมื่อฝนตกนะครับพายุเข้ามาเนี่ย พวกสายไฟมันก็จะอยู่ข้างนอกใช่ไหมครับถ้า ลมแรงเกินไปแล้วก็ฝนตกหนัก ผมก็เคยเห็นแล้วว่าเสาไฟอะไฟไหม้ อาจจะพวกงูเข้าขึ้นเข้าอย่างเงี้ยครับ งูเข้าอะไรเงี้ยครับ ลิงอะไรเงี้ยครับ มันจะไฟไหม้ แล้วไฟช็อตอย่างเงี้ย แต่ถ้าฝนตกหนัก เริ่มต้นน้ำท่วม ผมเคยมีประสบการณ์แล้วว่าน้ำท่วมแล้วอะ รถเครื่องดับเคยมีครับ เคยมี อาจจะผม ไม่น่าไปทางนั้นอะคือยังเสียใจอยู่เลย รถเครื่องดับเลย เครื่องเสียเลย ลึกมาก แต่ผมกลัวอีกอย่างก็คือว่าพวกสายไฟ ตกน้ำนะครับ น่ากลัวมาก คือคนไทยอ่ะขี่มอเตอร์ไซค์บ่อยกันอะแต่ถ้าฝนตกอย่างเงี้ยต้องลุยน้ำครับ แต่ถ้ามีสายไฟตก จมน้ำนะครับ ไม่อยากคิดเลย อันตรายมากนะครับ อันตรายมาก เรียบร้อย เรียบร้อย อันตรายมากอะผมรู้สึกว่าน่ากลัวจริงๆ ฝนตก พยายามไม่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วกันนะครับ ที่จริงแล้วผมรู้สึกว่าไม่ใช่ว่าประเทศไทยแย่นะครับ ประเทศไหนก็มีสิ่งอันตรายทุกที่เหมือนกันนะครับ ไม่มีประเทศ ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกนะครับ แต่ทีนี้สำหรับวันนี้ผมพูด ก็คือว่าอาจจะเป็นประสบการณ์ ประสบการณ์ของผม แล้วก็ผมสิ่งที่เจอเขาบ่อยอย่างเงี้ยครับ ก็จะผมเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ผมรักประเทศไทยมากๆนะครับ แต่ว่าพวกเนี้ยเป็นต่างชาติหรือ นักท่องเที่ยวเขาอาจจะไม่รู้เรื่อง อาจจะต้องระวังกันน้อยนะครับ ตอนแรกๆผมก็ไม่รู้ ถ้าเขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยนาน ไม่รู้หรอก จริงๆไม่รู้หรอกนะครับ แต่ถ้าเราเริ่มเข้าใจวัฒนธรรมประเทศไทย แล้วก็อยู่มาลึกๆ พอเข้าใจได้นะครับ คนไทยน่าจะหลายๆคนก็เห็นด้วยบ้าง บางเรื่องก็อาจจะแบบเกินไปบ้างนะครับ แต่อาจจะผมรอบหน้า ก็ ทำไมถึงประเทศไทยน่าอยู่ อบอุ่นอะไรบ้าง เรื่องนี้พูดดีกว่าครับ แล้วไว้เจอกันหน้านะครับ ทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ